คุณแม่เป็นบุตรคนที่สาม ในครอบครัวคนจีน จึงไม่ได้รับการศึกษามากนัก แต่ก็สามารถอ่านออกเขียนได้ทั้งภาษาไทยและภาษาจีน และคุณแม่ยังมีความสามารถด้านดนตรี ทั้งที่ไม่เคยเรียนเลยค่ะ เช่นสามารถเล่นมาโอแกนอิเล็กโทนเปียโนได้เองค่ะ ตอนคุณพ่อเริ่มทำธุรกิจการค้าเป็นของตนเอง คุณแม่จะช่วยดูแลและบริหารงานอย่างขยันขันแข็ง อดทนและประหยัด คุณแม่ต้องคอยดูแลงานบ้านและลูกๆด้วยตนเอง ท่านเป็นคนใจบุญ ตักบาตรเป็นประจำทุกวัน ท่านชอบทำบุญกับโรงพยาบาลโรงเรียน สำหรับที่วัดของเรา ลูกซึ่งเป็นลูกสาวคนสุดท้อง ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ชวนคุณแม่มาทำบุญเสาเข็ม และร่วมพิธีตอกเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์ และมาถวายภัตตาหารปล่อยปลาโคกระบือ อย่างสม่ำเสมอ เอ๊ะตอนที่ตอกเสาเข็มนั่น ของเรามีการทำบุญเสาเข็มใช่ไหม มีไหม
มีครับ
เจดีย์เนี่ยนะ
ครับมีครับ
กับมหาวิหารหลวงปู่มีไหม
มีครับ
เลย สภานี่แหละ
มีครับ
ของคุณยายล่ะ
เป็นกองครับ
อ๋อเลย แล้ว นั่นน่ะ
มี
<laughs> อาคารหกสิบปี
ครับ
ที่ถามจริงๆอะ พระราชหกสิบปีแล้วเหรอ <laughs> ยังยังไม่รู้สึกเลยว่าหกสิบปีนะ ฮะ ยัง alert อยู่เลยเนี่ย
สิบหกครับ
แม่เพลอประเดี๋ยวเดียวนะฮะ เข้าวัด อายุสิบเก้า
ครับ
แสวงหาอยู่ตั้งหลายปี
ครับ
เขาเข้ามาหลายวัดแต่เข้าวัดปากน้ำพบยาอายุสิบเก้า
ครับ
แต่เข้าวัดอื่นนั้นก่อนหน้านั้น แสวงหา
ครับ
เผลอไปเดียวเดียวนะ หกสิบแล้ว เอ๊ะอะไรนะ เอ๊ะจริงๆอะเหรอ ฮะ อาคารแห่งความชรานะ อืม
อายุเป็นเพียงตัวเลข
อืม
ครับ
หมอได้ตรวจพบว่าปีสามเก้าตรวจพบว่าท่านเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง คุณแม่ได้รับการรักษาอย่างดีที่สุดทุกรูปแบบ แต่ท่านก็จากพวกเราไปอย่างสงบในวันที่สองตุลาคมสี่หนึ่ง โดยมีลูกและสามีคอยบอกคุณแม่สัมมาอรหังอยู่ตลอดเวลาค่ะ คุณแม่มีความรักและเอ็นดูสามีของลูกเหมือนดังบุตรของตนเอง ตัวสามีของลูกนั้นก็เคารพรักคุณแม่ของลูกมาก
ครับ
ลูกดีใจมากๆที่ได้ฟังหลวงพ่อบอกว่า มีคนในยุคก่อน มาแต่งงานกัน พอมีบุตรแล้วก็จะอยู่กันแบบเพื่อน ประพฤติพรหมจรรย์ ประกอบกับเคยฟังเทปมงคลชีวิตเรื่องเนกขัมมะบารมี ทำให้รู้ว่าตัวเองน่ะไม่ผิดปกติค่ะ
ครับ
ลูกปรึกษากับสามีแยกห้องนอน ระหว่างที่คุณแม่ป่วย
ครับ
เราจะได้สร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจนปัจจุบันนี้แม้จะอยู่ห้องเดียวกันแต่ก็อยู่แบบรูเมทเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันค่ะ ไม่รู้สึกกดดันอะไร
ครับ
แม้จะมีเสียงจากหมู่ญาติคอยถามว่าเมื่อไหร่จะมีลูกเสียที จนผ่านมาเกือบเจ็ดปี
ครับ
ยิ่งได้ฟังเรื่องจากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ทำให้แน่ใจว่าเรามาถูกทางการสร้างบารมีแล้วอย่างแน่นอน
ครับ
อย่างไรก็ดี เพื่อให้ หมู่ญาติไม่ต้องถามอีก ลูกก็เลยรับเอาหลานมาเป็นบุตรบุญธรรมหนึ่งคนค่ะ
ครับ
เรื่อง ของเธอน่าศึกษานะ
ครับ
คุณแม่ทำกรรมอะไรคะจึงได้เป็นโรคนี้ ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ไหนรับบุญที่ลูกอุทิศให้ได้หรือเปล่าคะ และควรจะทำบุญอะไรให้คุณแม่อีกค่ะ
ครับ
ลูกได้ขอลูกของพี่สาวมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมหนึ่งคนซึ่งก็มีความรักและผูกพันกันมาก ขอกราบถามว่าลูกต้องชดใช้หนี้กรรม หรือเคยสร้างบุญอะไรร่วมกันมาจึงต้องมารับเป็นบุตรบุญธรรมคะ
ครับ
ลูกกับสามีเคยเป็นอะไรกันมาก่อนคะชาตินี้จึงรู้สึกเหมือนเป็นแบบเพื่อนพี่น้องมากกว่าเป็นแบบสามีภรรยาทั่วๆไป
ครับ
คุณแม่ของลูกมีความรักใคร่เอ็นดูสามีของลูกมากเหมือนบุตรในอุทร ทั้งสองเคยเป็นแม่ลูกกันมาหรือเปล่าคะ หลายปีก่อนลูกจะมีอาการปวดศีรษะข้างซ้ายคอข้างซ้ายข้อเท้าซ้าย
อ๋อ
มักจะแพลงบ่อยๆปัจจุบันก็มีอาการท้องอืดเรื้อรังและปวดเสียดท้องข้างซ้าย
ครับ อ๋อ
ไปหาหมอรักษาทุกแบบก็ยังไม่หายค่ะ
ครับ
ล่าสุดก็มีอาการปวดที่ข้อพับเข่าซ้าย
โอ้
ไม่ทราบว่าลูกเคยทำกรรมอะไรมาคะถึงเป็นเฉพาะด้านซ้าย
โอ้
เออ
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 อืมผ่านตลอดเลย
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่สอง
ครับ
สามีของลูกมีปัญหาการทำงาน กับผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาไม่ค่อยจะชอบสามีลูก เพราะสามีลูกปฏิเสธการดื่มเหล้าร้องเพลงเที่ยวกลางคืน
อ๋อ อ๋อ
<laughs> โดยเหตุผลว่าถือศีล
ครับ
แต่เนื่องจากหน้าที่การงานต้องมีการเลี้ยงรับรองอยู่เสมอ
ครับ
จึงกราบเรียนถามว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรดีคะ
อ๋อ
คือ ไม่ดื่มเหล้าไม่ร้องเพลง
ครับ
ไม่เที่ยวกลางคืน แต่ก็เลี้ยงดูทำหน้าที่ไป entertain
ครับ
เพื่อนของคุณพ่อชอบดื่มเหล้า คุณพ่อจึงซื้อเหล้ามาแจกเพื่อนๆ แต่คุณพ่อไม่ดื่มนะคะ ผลกรรมจะหนักหรือแตกต่างจากคนขายอย่างไรเจ้าคะ
ครับ
และจะแนะนำคุณพ่อได้อย่างไรคะ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ครับ
น้องชายของสามีเป็นคนใจบุญมีมนุษยสัมพันธ์ดีมากเป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนๆแต่กลับประสบอุบัติเหตุขับรถชนรถบรรทุกเสียชีวิตขณะมีอายุได้สามสิบสามปี
ครับ
อยากทราบว่าทำไมน้องชายสามีจึงอายุสั้น ขณะนี้น้องชายไปอยู่ภพภูมิไหน สามารถรับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่คะ
ครับ
นี่เขาก็เป็นคนใจบุญนะน้องชายเนี่ย
ครับ
อ้าวมาฟัง case study นี่ฝันในฝันกันนะ
ครับ
หลับแล้วก็ฝันไปเป็นตุเป็นตะ เอามาเล่าสู่กันฟัง เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่มีความรู้บ้างก็เอาไว้ติดขาติดแข้งไม่ต้องถึงกับใส่บาแบกหามอันหนัก คุณแม่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเพราะ อันนี้แปลกมะเร็งจากต่อมน้ำเหลืองเนี่ย
ครับ
ตามปกติถ้าผู้หญิงเป็นมะเร็งเนี่ยมักจะมีกรรม กาเมเจ้าชู้เป็นหลัก แต่อันนี้ไม่ยักใช่
อ๋อ
ในอดีตท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม แต่เป็นเกษตรกรที่มีฐานะ เป็นเจ้าของฟาร์มสัตว์ขนาดใหญ่
ครับ
เลี้ยงแล้วส่งขายไม่ได้ฆ่าเอง กรรมนี้แหละ มีฟาร์มสัตว์ใหญ่เลี้ยงไปให้เขาฆ่าเนี่ย
โอ้
ฟาร์มใหญ่ๆนั่นแหละ ไม่ฆ่าเองแต่ส่งให้เขาฆ่าอะไรเงี้ยไง
โอ้
อันนี้เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ครับ
ตอนใกล้ตายน่ะจิตท่านผ่องใส จึงไปแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทอง บนชั้นดาวดึงส์เฟสสาม
อ๋อ
ต่อมาลูกอุทิศบุญไปให้ท่านเรื่อยๆท่านจึงเลื่อนไปอยู่เฟสสอง
ครับ
มีวิมานใหญ่โตโอฬาร ท่านซาบซึ้ง และขอบคุณที่ลูกส่งบุญไปให้ท่านจ้า
ครับ
และหากอยากจะให้ท่านดีขึ้นไปกว่านี้อีกก็ต้องทำบุญทุกๆบุญ อย่างที่เคยทำนั่นแหละ และก็อุทิศไปให้ท่าน
ครับ
โดยเฉพาะถ้าหากปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในพรรษานี้แล้วก็ จะได้บุญใหญ่ และบุญแรงในตอนช่วงนี้คือ บุญกฐินพระราช
ครับ
ลูกกับพ่อบ้าน อันนี้น่าสนใจนะ
ครับ
ที่รู้สึกว่าเป็นเพื่อน หรือเป็นพี่น้องกันมากกว่าเป็นสามีภรรยา เพราะอันนี้น่าสนใจ
ครับ
ในอดีต ลูกทั้งสองน่ะเคยเป็นสามีภรรยากันมาเหมือนชาตินี้แหละ
ครับ
แต่ว่าบั้นปลายเนี่ยมักจะถือพรหมจรรย์
โอ้
ถ้าชาติไหน เกิดชาติไหนมีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น
ครับ
ฝ่ายชายก็จะออกบวชเป็นพระ
ครับ
ฝ่ายหญิงก็จะถือศีลแปด
โอ้
แต่ถ้าชาติไหนเกิดในยุคที่ไม่มีพระพุทธศาสนา
ครับ
ฝ่ายชายจะออกบวชเป็นดาบส
โอ้
ฤาษีดาบส
ครับ
ฝ่ายหญิงก็จะออกบวชเป็นตาปัสสินี
โอ้
ฤาษีหญิง
ครับ
ชอบถือศีลกินเจ กินแต่ผักไม่กินเนื้อน่ะ
โอ้
เป็นอย่างนี้มาหลายชาติจ้า
ครับ
ทั้งคู่จึงมีอัธยาศัยอย่างนี้ติดตามมา
โอ้
คล้ายๆปิปผลิมานพกับนางภัททกาปิราณี
ครับ
ที่ลงมาจากพรหมโลก แล้วก็ เป็นสามีภรรยากันมาตั้งแสนชาติ
ครับ
แต่ก็ออกบวชมาเรื่อยๆพอมาเกิดในชาติปัจจุบันก็
ครับ
แต่งงานกันจริงแต่ไม่ได้อยู่ร่วมแบบสามีภรรยา
ครับ
เวลานอนก็มีดอกไม้ ต่างกับอธิษฐานทั้งคู่ไม่ให้เหี่ยว ถ้าเกิดเป็นความกำหนัดยินดีในกาม เช่นสามีภรรยาของทุกคู่ ในโลกให้ดอกไม้เหี่ยว
ครับ
แต่ดอกไม้นั้นไม่เฉาเลย
ครับ
ไม่ได้ฉีดยากันไม่ให้เหี่ยว
ครับ
แต่มันไม่เหี่ยว
ครับ
เพราะว่าใจ ใสทั้งคู่
ครับ
เป็นพรหมจรรย์ ถึงแม้อยู่เตียงเดียวกันแต่ว่าเป็นพรหมจรรย์
ครับ
นี่คล้ายๆอย่างนั้นแหละ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ครับ
ว่ามีอย่างนี้เป็นเครื่องยืนยัน ว่าที่ท่านปีพปีพระปริมานพหรือพระมหากัสสปะต่อมาเนี่ย
ครับ
กับนางภัททกาปิราณีเนี่ย ที่มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎก เออเป็นเรื่องจริงๆนี่ก็มีเลยเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้ถามว่า มาจากก่อนมานี่มาจากไหน
ครับ
เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปฝัน
อ๋อ
เราก็ตัดตอนเอาแค่นี้พอ
อ้าย
เคยเกิดเป็น เอา แล้วไปจะไปเกี่ยวอะไรกับเขาแล้ว
กรณีศึกษาครับ
ก็ก็ไม่ได้ถาม
อ๋อ
เนี่ย เออแปลกดีเหมือนกัน เนี่ย ฝ่ายชายบวชเป็นพระ
ครับ
ฝ่ายหญิงเป็น อุบาสิกาถือศีลแปด แล้วก็ ถ้าไม่มีพุทธศาสนาก็ เป็นดาบสกระดาบตาปฏิสินีตาปสินี เออ ดี เนี่ยอัธยาศัยนี่มันเลยติดมาข้ามชาติทั้งหลายชาติเป็นอย่างนี้มาทั้งหลายชาติ
ครับ
ติดต่อกัน ที่ลูกรับ หลานคือลูกของพี่สาวเป็นบุตรบุญธรรมก็เพราะ เคยสร้างบุญร่วมกันมาจ้ะ ไม่ได้มีกรรมมีเวรอะไรกันมา
ครับ
ที่จะมาต้องใช้หนี้กรรมกัน
ครับ
บางชาติก็เคยเกิดเป็นลูก ของลูกเองนั่นแหละ
ครับ
บางชาติก็เป็นญาติ บางชาติก็เป็นเพื่อน แล้วก็ชวนกันสร้างความดีกัน สร้างความดีสร้างบุญร่วมกันมาเนี่ย
ครับ
ก็เลยผูกพันกันนะจ๊ะ
อ๋อ
พ่อบ้านนั้นน่ะเคยเกิดเป็นลูกของคุณแม่
อ๋อ
และชาตินี้พ่อบ้านก็มีอัธยาศัยดีสุภาพ จิตใจงาม จึงเป็นที่ถูกอกถูกใจถูกจริตอัธยาศัยของคุณแม่เลยจ้ะ
ครับ
ที่ลูกป่วยไข้และมักจะเจ็บในด้านซ้าย อะไรซ้ายมึง
ข้อซ้ายข้อหัวเข่า
อ่า ตั้งแต่หัวถึงข้อเท้าเลย
ครับ
ซ้ายหมด
ครับ
เพราะลูกน่ะเครียดกับงาน เป็นความเครียดลึกๆที่ไม่รู้ตัว
อ๋อ
เนื่องจากว่าต้องรับผิดชอบงาน
ครับ
กอบกับชอบนอนตะแคงข้างซ้ายนั่นน่ะ
อ๋อ
เส้นมันก็เลยยึด
โอ้
ยึดหัว ยึดแขนยึด
โอ
ไอ้
้
นั่นแหละกระเพาะกระแพะ ยึดไปถึงหัวเข่าข้อเท้า
โอ้
ให้ออกกำลังกายบ้างนะลูกนะ
ครับ
และหัดผ่อนคลาย relax and alert บ้าง
ครับ
ก็จะช่วยได้
ครับ
ยิ่งลูกเป็นคนทำงานเก่งด้วย และงานก็เยอะ การรับผิดชอบก็มากมันก็เป็นธรรมดาแหละที่จะมีอาการอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
ไป ออกกำลังกายแล้วก็ ไปให้เขา จับเส้นจับสายซะไม่ได้เป็นอะไรหนักหนาหรอก
ครับ
พ่อบ้านน่ะเขาเคยเป็นนักบวชเก่านะมานาน
อ๋อ
เคยเป็นทั้งพระและฤาษีมาหลายชาติ
ครับ
อัธยาศัยเก่านะมันติดตัวมา
ครับ
เลิกยากจากที่จะให้เขาไปดื่มไปเที่ยวนะ
ครับ
เขาทำไม่ได้หรอก แล้วก็อย่าไปให้เขาเลิกเลยอัธยาศัยเนี่ย มันติดข้ามชาติมา
ครับ
ที่จะต้องไป entertain ต้องไปกินเหล้าสูบบุหรี่ไปเที่ยวอะไรต่าง
ครับ
ๆเลิกยากจ้ะ ไม่ต้องไปเลิกหรอก
ครับ
ทำความดีอย่างนี้ต่อไป เดี๋ยวผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานก็คุ้นไปเองแหละ
ครับ
เดี๋ยวเขาก็ เอออย่าไปถือสายกให้มันคนอะไรเงี้ย แต่ก็อย่าให้เสียการเสียงานกันแล้วกันนะลุงนะ งานการเราต้องไม่เสีย ก็ดีเหมือนกัน เออก็น่ารักไปอีกแบบไม่ต้องไปเลิกหรอก หนึ่งถูกดีกว่าล้านผิด
ครับ
โลกกำลังเดินผิดทางเพราะฉะนั้นต้องมีตัวอย่างดีๆให้โลกเขาดู
ครับ
ไม่ต้องไปดื่มไม่ต้องไปสูบไม่ต้องไปเสพ
ครับ
ไม่ต้องเลิก ใครเขาจะกินจะเกินแล้วก็ปล่อยเขา เรานั่งดูเฉยๆอืม
ครับ
อย่าลืมสิ เรากินน้ำอัดลมก็ได้นี่
ครับ
มันเมาเราจุก เราเป็นขุนกับแก้มวินาศ
ครับ
กินกับแก้มันสะบ้านนั่นแหละเดี๋ยวมันก็เลิกชวนเอง
ครับ
กินไปเรื่อย มันเมาได้แล้วก็เมาได้ มันเมาไปทางแล้วก็เมาไปอีกทาง เออเขากินเหล้าก็คุยเรื่องกินเหล้าแล้วก็คุยเรื่องเข้าวัด เดี๋ยวมันก็เลิกชวนเราแหละ ไม่ยากไม่ยากครูไม่ใหญ่ทำมาแล้ว แล้วเขาก็บอกยกให้มันคน เออดีเหมือนกัน อย่าให้งานเสียก็แล้วกันนะลุงนะ ส่วนพ่อไม่ดื่มเหล้า แต่ซื้อเหล้าไปแจกเพื่อน
ครับ
จะมีเชื้อกรรมอย่างนี้นะจ๊ะ ต้องจำไปเล่าให้คุณพ่อฟังนะลูกนะ ต้องไปรับเลี้ยงลูก
อ๋อ
ครูไม่ใหญ่หลุดอีกแล้ว โหสิ
ครับ
ต้องไปรับเลี้ยงลูกบ้าและลูกปัญญาอ่อน
อ๋อ
ในชาติต่อๆไปอ่ะ พอไปเลี้ยง พอไปเลี้ยงเอาเหล้าไปแจกให้เขาเมาอ่ะ
ครับ
ก็ต้อง ไปรับเลี้ยงเขาในภพชาติต่อๆไปหรือผู้มีกรรมประเภทอย่างเนี้ย
อ๋อ
กรรมประเภทขี้เมาเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นคน ปัญญาอ่อนเออเอออาอาพวกบ้าพวกอะไรต่างพวกนั้นก็เลี้ยงไปเถอะ
โอ้
ถ้าแจกต่อไปก็เลี้ยงไป
ครับ
แต่ถ้าไม่อยากเลี้ยงก็อย่าไปแจก
ครับ
ก็ต้องค่อยๆแนะนำท่านนะลูกนะ แนะไปเรื่อยๆด้วยใจใสๆและเหตุผลที่ดีๆแล้วก็ต้องดูจังหวะเวลาและอารมณ์ของท่านด้วย
ครับ
ดูตอนท่านที่อารมณ์ดี มีเวลา ค่อยๆพูดค่อยๆจา สักวันหนึ่งก็จะได้ผลแล้วจ้ะสักวันหนึ่ง
ครับ
ส่วนน้องชายที่ใจบุญ น้องชายของพ่อบ้าน ตายใหม่ๆยังไม่ได้ทันตั้งตัว ก็วนเวียนอยู่เจ็ดวัน
ครับ
แต่ว่าบุญที่ตัวทำน่ะทำให้กายละเอียดสว่างเรืองเรือง
โอ้
แล้วก็ไปเกิดที่ดาวดึงส์
โอ้
เป็นเทพบุตรสุดหล่อ
โอ้
เจ้าของวิมานทองเฟสสอง
โอ้
แล้วก็ได้รับบุญทุกๆบุญ ที่ทุกคนอุทิศไปให้จ้ะ
ครับ
แต่ที่อายุสั้นก็เพราะว่าเคยเกิดเป็นทหาร
อ๋อ
และลบแล้วก็ ลบลาคาฟันคาศึก ตายไปเยอะแยะเลย